This is a podcast PodCoach. Just a minute podcast. Open your heart and listen for a better change. By Inner Coach.
เราล้วนอยากมีชีวิตคู่ที่มั่นคงและถาวรจริงไหมคะ ไม่มีใครที่จะอยากทำชีวิตคู่ให้มันพังลง เพราะถ้าเราสร้างความสัมพันธ์ไม่เหนียวแน่น ความสัมพันธ์นั้นก็จะเปราะบาง โดยเฉพาะการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกัน แรกๆเนี่ยค่ะ พฤติกรรมบางอย่างเราคิดว่ารับได้ แต่พออยู่ๆไปกลับรู้สึกว่ารับไม่ไหว ใครอยากรู้บ้างคะว่าพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ชีวิตคู่นั้นจบเห่ พฤติกรรมแรกเลยค่ะ ก็คือการเดาใจ หลายคู่ที่เข้ามาขอคำปรึกษาจากครูลี่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มักจะมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นก็คือ ไม่พูดออกมาตรงๆ ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไร อยากให้อีกคนเนี่ยค่ะ รู้และเข้าใจด้วยตัวเอง เช่น เธอต้องรู้ด้วยตัวเองสิว่าฉันต้องการอะไร ถ้าเธอรักฉันจริง เธอต้องรู้สิว่าเธอควรที่จะให้หรือทำอะไรกับฉัน แต่ฉันจะไม่บอกเธอหรอกนะ เพราะฉันจะทดสอบเธอว่าเธอรู้ใจฉันมากแค่ไหน เรียกว่าเล่นเกมทายใจกันค่ะ แล้วเชื่อไหมคะว่าเกมทายใจนี่แหละค่ะ ที่สร้างปัญหาและสร้างรอยร้าวในจิตใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์มานักต่อนักแล้วค่ะ บางคนก็ปากหนักค่ะ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอก แล้วก็คิดเองเออเองจนกระทั่งสร้างความเครียดให้กับตัวเอง เมื่อมีความเครียด ความสัมพันธ์ก็เริ่มไม่มั่นคงจริงไหมคะ ดังนั้นจะง่ายกว่าไหมคะ ถ้าเราต้องการให้เขาทำอะไร ก็แค่สื่อสารออกไปด้วยความรัก เพราะชีวิตคู่ที่มั่นคงอะค่ะ ไม่ได้เกิดจากการเล่นเกม แต่เกิดจากการเข้าใจ พฤติกรรมที่สองค่ะ ก็คือ เก็บอยู่ในใจเสมอๆ นั่นไม่ใช่ชื่อเพลงนะคะ แต่เป็นการเก็บงำทุกความรู้สึกไว้ สิ่งนี้อะค่ะ เรียกว่ากำลังวางระเบิดเวลาความสัมพันธ์เลยทีเดียว วันดีคืนดีเนี่ยค่ะ หมดความอดทนเมื่อไหร่ก็ตู้ม ทุกอย่างพังทลาย อะไรที่อยู่รอบๆรัศมีตัวเองอะค่ะ เรียกว่าหายนะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วเวลาที่เรากู้คืนเนี่ยค่ะ มันไม่ง่ายด้วยจริงไหมคะ เวลาที่เรามีเรื่องอะไรที่มันค้างคาใจและเก็บไว้ในใจเนี่ยค่ะ เราควรค่อยๆสื่อสารและพูดคุยกันค่ะ มันเป็นการมานั่งเคลียร์กัน มานั่งคุยกัน มานั่งปรึกษากัน ไม่ใช่ว่าปล่อยปล่อยไปแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเอง มันไม่เคยหายไปค่ะ ถ้าปัญหานั้นนะคะ เรายังเก็บไว้ในใจเราเนี่ยค่ะ มันจะสะสมสะสมจนกระทั่งวันหนึ่งเป็นระเบิดเวลาอย่างที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอพฤติกรรมเดิมๆบ่อยเข้าบ่อยเข้า ก็เรียกว่าสั่งสมระเบิดเวลาจริงไหม ดังนั้นมันดีกว่าไหมคะ ที่เราจะพูดและสื่อสารกัน เพราะว่าคู่ชีวิตอะค่ะ ก็คือการที่เราแบ่งปันชีวิต ให้กับคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา มีอะไรก็ควรสื่อสารกัน พูดกัน ปรับความเข้าใจกัน ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องตัดสินค่ะว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่ให้เราเนี่ยค่ะ พูดถึงสิ่งที่เราต้องการ เช่น เอ่อ เราอยากให้เขาเนี่ยค่ะ เก็บเสื้อผ้าเข้าที่หรือใส่ตะกร้า เราก็ควรสื่อสารออกไปตรงๆ เราไม่ไปพูดหรอกค่ะว่าทำแบบนี้อีกแล้ว เธอทำแบบนี้อีกแล้ว เธอไม่เป็นระเบียบ เธอสกปรกหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ มันเป็นการไป judge แล้วไปตัดสินเขา ไม่ว่าใครก็ไม่ชอบจริงไหมคะ แต่เราขอร้องในพฤติกรรมที่เราต้องการ เช่น เช่น ที่รัก กลับมาบ้านแล้วเอาเสื้อผ้าใส่ไว้ในตะกร้า ตะกร้าวางไว้ตรงนี้นะ บ้านจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแล้วก็สบายตาด้วย จริงไหม เห็นไหมคะว่ามันเป็นคำพูดที่ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ตำหนิใครด้วย ที่สำคัญเลยก็คือไม่ต้องสร้างระเบิดเวลาไว้ในความสัมพันธ์ของเรา ข้อต่อไปเลยนะคะก็คือ เรื่องเก่าเล่าใหม่ เรียกว่าเป็นนักขุดคุยเรื่องเก่า แล้วชอบเอามาพูดวนวนวนเนี่ยค่ะ ย้อนหาอดีต ย้อนรอยความผิดพลาด แบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่มีใครชอบหรอกจริงไหม ร้อยทั้งร้อยเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเราอะเราโดนบ้าง เราก็รู้สึกรำคาญ บางคนเนี่ยค่ะ มักจะบอกว่า แล้วถ้าเกิดไม่พูดอะ เดี๋ยวเขาก็ไม่จำ แต่เชื่อไหมคะว่าสถิติเนี่ยค่ะ คนที่โดนพูดแบบเนี้ยค่ะ เขาไม่ได้จำค่ะ เขาจะยิ่งทำซ้ำ เพราะเขาจะคิดว่าก็ไหนๆก็โดนด่าแล้วนี่ ก็ทำมันซะเลยจะดีกว่า จะได้ไม่เสียเปรียบ เป็นยังไงนะคะ เจอชุดความคิดนี้เข้าไป อึ้งเลย เราอะค่ะไม่ชอบหรอกค่ะ คนมาคอยจับผิดจู้จี้ขี้บ่นคิดเล็กคิดน้อย อ่า เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็เป็นค่ะ ปัญหาเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่เนี่ยค่ะ มันเกิดมาจากการที่เราไม่ยอมสรุปจบในใจของเราเอง เรามีแต่ความกลัวความกังวลค่ะ ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะอยู่กับคนนี้ค่ะ ต่อไปในอนาคต เราต้องจบกับตัวเองให้ได้ แล้วรับผิดชอบในการตัดสินใจของเรา และสร้างพฤติกรรมใหม่ร่วมกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่เชื่อมั่นค่ะ ว่าทำได้ ถ้าเกิดว่าความรักเนี้ยค่ะ มันมากพอ ข้อสี่ค่ะ คือ ชอบเอาชนะกัน คู่รักหลายคู่เนี่ยค่ะที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เพราะว่าชอบเอาชนะซึ่งกันและกันค่ะ เช่น เธอรักฉันเธอก็ต้องให้สิ่งนี้กับฉัน ฉันน่ะจะต้องถูกเสมอ เรียกว่าเป็นศูนย์กลางจักรวาลเลยก็ว่าได้ แบบนี้ไม่ได้เรียกว่ารักตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ มันเกินไปนิดนึง มันเรียกว่าเห็นแก่ตัว และเมื่อพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน ทีนี้เป็นยังไงคะ ก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ อีกหน่อยก็เลิกลากันไปค่ะ เพราะแก้วที่มันร้าว มันร้าวบ่อยๆอะค่ะ มันก็ควรจะแตกลงไป ความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีใครเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ แต่เราอะค่ะจะต้องทำงานเป็นทีมร่วมกัน เพราะถ้าทีมสำเร็จเราก็สำเร็จด้วย จริงไหมคะ ครอบครัวสำเร็จเราก็สำเร็จด้วย ครอบครัวมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย ดังนั้นลองกลับมาดูค่ะ ว่าชุดความคิดของเราเนี่ยค่ะ มันทำให้ชีวิตรักพังหรือเปล่า ข้อสุดท้ายค่ะ เฉยเบอร์ ถูกแล้วค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมความเฉย แล้วปล่อยให้เบอร์เบอร์ ไม่ต้องทำอะไร ไม่กลับมาแก้ปัญหา นั่นล่ะค่ะ ที่จะสร้างหายนะให้กับชีวิตคู่ เพราะพฤติกรรมปล่อยเฉย ปล่อยเบยแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้แก้ปัญหาค่ะ แต่มันเป็นการกดแล้วก็เก็บปัญหาไว้ และพฤติกรรมเดิมๆ หรือปัญหาเดิมๆเนี่ยค่ะ ก็จะย้อนกลับมา แล้วก็ทะเลาะกันอีกวนลูปแบบนี้ค่ะ ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เห็นไหมคะว่าเรากำลังแก้ปัญหาที่สร้างปัญหาอยู่ค่ะ เพราะปัญหาที่แท้จริงนั้นไม่ได้ถูกแก้ และไม่ได้เอามาปรับความเข้าใจ สุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกเบื่อเบื่อเบอเบอจนกระทั่งว่าความสัมพันธ์นั้นถอดใจออกจากกันและเลิกกันอยู่ดี ลองเช็คกันดูนะคะว่าเรามีพฤติกรรมที่ไม่รู้ตัวที่ทำให้ชีวิตรักพังอยู่หรือเปล่า ถ้ามีแสดงว่าถึงเวลาที่ทั้งคู่นะคะต้องรีบขึ้นมาแก้ปัญหาและประคับประคองชีวิตคู่ของเราเนี่ยค่ะให้ดีขึ้น เวลาที่เรามีปัญหากันนะคะ ลองกลับมาถามตัวเองดูค่ะ ว่าเราอะค่ะแต่งงานเพราะอะไร และเราอยากมีชีวิตคู่แบบไหน ชีวิตคู่แบบไหนที่เราต้องการ และเราต้องทำอะไร ลองถอยคนละก้าวออกมาค่ะ เมื่อใจเย็นลงแล้วค่อยมาพูดกัน ปรึกษาปัญหาร่วมกัน และหาทางออก ขอโทษซึ่งกันและกัน และปรับความเข้าใจ สิ่งนี้ล่ะค่ะที่จะช่วยทนุถนอมชีวิตรัก
อย่ากลัวที่จะฟังเสียงจากภายใน
ให้ยืนยาวได้
เปิดใจรับฟังเสียงแห่งความจริง ปลดปล่อยคว ความกังวลปล่อยวางความกลัว ค้นพบพลัง เปล่งประกายจากภาย ใน จงฟังเสียงนั้นแผ่วเบาและคลุมเครือ